สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดโพสต์กรรชัยสื่อถึงเบิร์ดแฟนแตงโมรู้เลยว่าพี่รักและหวังดีจริงๆเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาราพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยหลังจากเสร็จจากงานก็ได้เดินทางไปร่วมงานไว้อาลัยนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาพัชรวีระพงษ์และได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เป็นความตั้งใจที่จะมาร่วมงานไว้อาลัยให้กับโมตกใจตั้งแต่วันแรกติดตามข่าวมาตลอดส่วนถ้าเจอคุณแม่อีกครั้งคงไม่มีอะไรเชื่อว่าแม่เป็นผู้ใหญ่แยกแยะได้ตัวผมเองก็ไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรในมุมผมเข้าใจแม่มาตลอดเข้าใจทุกเรื่องที่แม่รู้สึกไม่เคยโกรธอะไรคิดว่าโมน่าจะไปอยู่กับคุณพ่อโสแล้วเชื่อว่าโมน่าจะไปอยู่ในที่สมบูรณ์ภพหน้าน่าจะเกิดมาเป็นความสวยงามเหมือนในชาตินี้ครับล่าสุดหนุ่มกรรชัยยังได้โพสต์ภาพคู่กับเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมพร้อมระบุข้อความว่าเก็บและตักตวงช่วงวันเวลาดีๆที่ผ่านมาให้ได้มากที่สุดเพราะต่อไปมันจะกลายเป็นความทรงจำที่คุณจะยิ้มและมีความสุขสุดหัวใจเมื่อคุณคิดถึงมันท่ามกลางแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้เบิร์ดกันอย่างมากมายอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ